หลังจากสร้างตารางได้แล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับตารางกัน ถ้าเราพูดถึงว่าตารางนะคะ จะประกอบไปด้วย row column แล้วก็เซลล์ คอลัมน์ก็คือแถวแนวตั้งนะคะ จากบนลงล่างตรงนี้คือ1คอลัมน์ อันนี้ก็คือ1คอลัมน์1คอลัมน์นั่นเอง row ก็คือแถวแนวนอนนะคะ ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปทางด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นลูกศรแล้วคลิก อันนี้ก็คือแถว1แถว ถ้าคลิกในช่องใดช่องหนึ่งของตาราง ส่วนนี้เราเรียกว่าเซลล์นะคะ และส่วนประกอบของตารางนั้นก็คือจะประกอบไปด้วย row column แล้วก็เซลล์นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างตารางเข้ามาใหม่ คุณจะได้ตารางที่เป็นเส้นประในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้จะหมายถึงว่าคุณใช้คำสั่งสร้างตารางมา แต่คุณยังไม่ได้กำหนดนะคะส่วนของ border หรือระยะห่างของตาราง เพราะฉะนั้นจะได้ตารางพื้นฐานที่เป็นเส้นประในลักษณะแบบนี้ ในการทำงานกับตารางนั้นนะคะ ก่อนที่คุณจะใช้คำสั่งในการทำงานหรือจัดการอะไรเกี่ยวกับตารางนั้น คุณต้องเลือกนะคะ ส่วนต่างๆของตารางที่คุณจะทำงานด้วยก่อน การเลือกตารางนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนเมาส์ไปที่มุมใดมุมหนึ่งของตารางนะคะ จนเกิด pointer นะคะ เป็นรูปลูกศรแบบนี้หรือเลื่อนเมาส์ไปชี้นะคะ แล้วเป็นเส้นขอบสีแดงรอบๆตารางนะคะ แล้วคลิกจะหมายถึงว่าคุณเลือกตาราง จะปรากฏ handle อยู่ที่มุมล่างนะคะ แล้วก็มุมขวาของตาราง ตัว handle นี้จะไว้สำหรับในการควบคุมนะคะ ความกว้างแล้วก็ความสูงของตารางได้ด้วย แต่ถ้าหากคุณต้องการเห็นโครงสร้างของตารางโดยรวมนะคะ คุณก็เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่ ในส่วนเมนูนะคะ หัวตารางตรงนี้ คุณก็จะเห็นขอบสีแดงนะคะ รอบๆตาราง แต่ถ้าคุณกด Ctrl ไว้ คุณจะเห็นขอบเขตของตารางโดยรวมทั้งหมดเป็นเส้นสีแดงนะคะ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ของตัว dreamweaver MX 2004 เมื่อเลื่อนเมาส์ไปที่หัวคอลัมน์นะคะ คุณก็จะเห็นขอบเขตของคอลัมน์ปรากฏขึ้นมาเป็นเส้นสีแดง แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่หัวแถว ก็จะเห็นขอบเขตของแถวนี้นะคะ เป็นเส้นสีแดงขึ้นมาเหมือนกัน แต่ถ้าเลือกเสร็จเลื่อนไปที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่ง ก็จะเห็นเป็นเส้นสีแดงจะหมายถึงว่าคุณเลื่อนไปยังเซลล์นั้นๆ ถ้าคลิกก็คือคุณทำงานที่เซลล์นี้หรือเลือกเซลล์นี้นั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะโครงสร้างของตารางโดยรวม